โอเค ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหมวดเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าอยากจะมาซื้อกาแฟของ Starbucks เนาะ ก็ไม่ได้ไปตรงซุ้มของ Starbucks นะ ก็มาซื้อตาม Supermarket ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาซื้อเป็นแพ็คก็จะราคาถูกกว่า ที่ชอบเลยก็จะเป็นตัวนี้นะ ให้ดู เอ่อ ตัวนี้ไม่กล้าหยิบว่ะ เดี๋ยวมันหล่น โอเค อ่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ มันคือ Coffee Milk นะคะ ก็เป็น low calorie ลองไปเช็คด้านหลังมันก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ แคลอรี่ต่อขวดนะคะ ราคาก็ สองเหรียญเนาะหกสิบบาทนะคะ <laughs> โอเค ก็จะเอาตัวนี้ไปนะคะ โอเค อันนี้ในส่วนของ Starbucks ไป คราวนี้มันก็จะมีที่ชอบอีกอย่างก็คือจะเป็นพวกชานะคะ เป็นชาจืด เป็นชาแบบหวานนิดเดียวอ่ะ อร่อยมาก เป็น sweet tea นะคะ รสที่ชอบกินก็จะเป็นรสของ Supermarket ที่นี่ที่เขาทำขึ้นมานะ ก็จะเป็นพวก green tea อาริโซนาอะไรพวกนี้นะคะ รสชาติดีมากนะ พวกนี้จะเป็นแบบโคตร low calorie คือเป็นศูนย์แคลอรี่เลยอะ คุณกินหมดไปเป็นลิตรๆคุณก็ไม่อ้วนอ่ะ เออ มันจะหวานนิดเดียวนะคะ แต่อร่อยมาก เพราะว่า tea อ่ะ กลิ่น กลิ่นชามันจะหอมไง แล้วก็แบบเฮ้ยหวานนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ดีมากนะ ไม่รู้ในประเทศไทยมีไหมนะคะ ก็จะเป็นแบบศูนย์แคลอรี่ ราคาแบบขวดอย่างนี้เลยอ่ะ สามเหรียญนะคะ ร้อยเดียว ถือว่าคุ้มนะ เออ เพราะว่ามันอยู่ที่ สามลิตร เกือบสี่ลิตรอ่ะ สามจุดเจ็ดแปดนะ เออ คุ้มว่ะนะ แล้วก็เครื่องดื่มอีกอย่างที่ปักกี้ชอบนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นคล้ายๆโซดา แต่ไม่ ไม่ใช่โซดาแบบบ้านเรา โซดาที่นี่จะเป็นโซ โซดารสหวาน ถ้าที่ ที่บ้านเราก็น่าจะมีเหมือนกันแล้วแหละตอนนี้นะ ก็จะเป็นโซดาที่มีแบบมีรสหวานนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือน ศูนย์ ศูนย์แคลอรี่เหมือนกันนะ พวกนี้หมดเลยนะคะ สีมันก็จะสวยอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนน้ำเครื่องดื่มทั่วไปนะคะ ราคาก็อยู่ที่ขวดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งเหรียญ คือเกือบสามสิบบาทนะ บางทีก็ซื้อเป็นแพ็คนะคะ พยายามแบบ พยายามจะไม่ซื้อขวดเดียว เพราะขวด ขวดเดียวมันสามสิบบาทใช่ปะ ก็พยายามจะซื้อแบบเขาตอนลดราคา buy one get one free ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็มาก็คุ้มก็ไปอีกนะ ก็โอเคนะคะ คราวนี้ อ่า ส่วนที่สำคัญของเรานะคะ เครื่องดื่มก็คือพวกน้ำอัดลมนั่นเอง พลาดไม่ได้เลยนะ บรรดาพวกโค้กอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูโค้กเท่าไหร่ โค้ก โค้กแบบขวดปกติอ่ะ ก็จะแบบประมาณนี้ ใช่ป่ะ ประมาณเท่านี้นะ แต่ที่นี่นะคะ มันจะมีไซส์แบบเออใหญ่มากนะ อย่างด้านบนตรงนี้นะ เป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ย caffeine free นะคะ ก็บอกเลยว่า เฮ้ย ไม่มีคาเฟอีนนะ ดูราคานะ ราคาเป๊ปซี่ก็อยู่ที่สองเหรียญนะคะ เออ ก็หกสิบบาทอะขวดเนี้ย ใหญ่มากอะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ราคาดี ราคาดีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบบตอนที่ไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าขวดมันใหญ่มาก กินคนเดียวไม่หมดหรอก มีอยู่ช่วงนึงนะที่ปักกี้ชอบทำเค้กนะคะ เพราะว่าแบบเออ อยากลองทำอะไรอย่างอื่นบ้างนะ เพราะว่าอาหารก็ทำไม่เก่ง เค้กก็ทำไม่เป็น เออ ก็เลยลองทำเค้กสักหน่อยนะคะ แบบเออ คิดว่ามันน่าสนุกดีอ่ะ ก็จะชอบซื้อเค้กพวกนี้ไปนะคะ จะเป็นผงเค้กเนาะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองสาม เหรียญร้อยหนึ่งนะคะ ต่อหนึ่งถุง ซึ่งใช้ได้ประมาณ เอ่อ หนึ่งอาทิตย์อ่ะ ก็คือตีว่าคุณกินสักประมาณ ยี่สิบ ครั้งประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าคุ้มนะ <laughs> ก็ถุงหนึ่งนะคะ ก็จะใช้นั่นแหละ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีพวกใส่พวกอะไรอะ ท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่บนหน้าเค้กเอาไว้นะคะ ก็จะมาซื้อที่นี่ ส่วน ส่วนประกอบวิปครีมอะไรอย่างงี้ก็มาซื้อที่นี่หมดเลย เย่นะ ราคาก็โอเคอะ ราคารับได้นะคะ ที่อเมริกาเนี่ยจะมีอาหารกระป๋องเยอะนะ เหมือนเพื่อนๆถ้าแบบดูหนังอะ ก็จะเห็นว่าพวกตัวเอกบางคนชอบกินนั่งกินอาหารกระป๋องเวลาอากาศเย็นๆใช่ปะ ก็จะเป็นลักษณะกับอาหารกระป๋องจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็อย่างเงี้ย ขวดหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณเกือบหกสิบบาทไทยนะ ก็บางทีก็หกสิบบาท ก็ดูราคานะ สองจุดสี่เก้า นะคะ ต่อ ต่อกระป๋องหนึ่งอ่ะ ก็ค่อนข้างแพง แล้วก็โซเดียมค่อนข้างสูงนะคะ เทียบกับมาม่า ครึ่งหนึ่งของมาม่า มาม่าโซเดียมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัม อันนี้มัน แปดร้อย กว่ามิลลิกรัมต่อกระป๋องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเวลากินซุปพวกนี้ก็กินโซเดียมไปเต็มๆ <laughs> นะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะ ซุปพวกนี้คือแบบช่วยประทังชีวิตไปได้เลยอะ ถ้าใครแบบหนาวๆ ไป hiking ตอนหนาวๆ หรือแบบไปเดินป่าเดินเขาไป adventure อะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่มีอะไรกินอย่างเงี้ย ก็เอาพวกซุปอย่างนี้ไปนะคะ อ่า แล้วก็รสชาติที่อร่อยที่ชอบเลยก็จะเป็น dumpling dumpling นี่มันเป็นเหมือนกับคล้ายๆแบบ เอ่อ เหมือนซุป ไม่ใช่ซุปสิ เป็นซุปหนืดๆนิดๆนะคะ เป็นซุปที่ใส่ potato ผสมกับเนื้อไก่ มันก็จะหอม หอมหอมอ่ะ เออ มันจะเป็น dumpling จำไม่ได้ว่าตัวไหนนะ ก็จะอยู่แถวๆนี้เลยนะ ก็จะเป็นพวกเนื้อไก่อะไรนะคะ ซึ่งซุปมันก็จะมีหลากหลายมากเลยอะ แต่ราคารวมๆแล้วก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยซื้อตอนที่มันแบบไม่มีลดราคา ถ้ามันมีลดราคาก็จะมามาซื้อทันทีนะ แต่ตอนนี้ราคาไม่ลดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ซื้อ <laughs> ที่นี่มีมาม่าด้วยนะ แต่ว่าใน Supermarket ของคนอเมริกาอย่างเงี้ยจะไม่มียี่ห้อมาม่านะ มาม่าต้องไปหาที่ store ของคนจีนหรือว่าของเกาหลีนะคะ ก็จะมี อ่ะ ยี่ห้อที่กินบ่อยๆเลยก็คือยี่ห้อที่ถูกที่สุดแล้วอะ ราคาน้อยกว่าหนึ่งเหรียญ ก็คือยี่ห้อราเมงของญี่ปุ่นนะคะ ยี่ห้อนี้ ซึ่งก็จะมีแบบ คือถ้าแบบคนที่อยู่อเมริกาเขาจะว่าเป็นยี่ห้อกาก <laughs> ยี่ห้อที่แบบคนซื้อได้ ยี่ห้อแบบเออธรรมดาธรรมดา ถ้าแบบมาม่าไฮโซขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ รสชาติก็จะอร่อยมากนะคะ ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยก็คือแบบ เอ่อ เหรียญกว่าประมาณสามสิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบทั่วไปก็จะเป็นราเมง อันนี้นะคะ ของมารุจังนะ มารุจังก็แบบโคตรถูกอะ แพ็คหก แพ็คหนึ่งก็ เออเขาเรียกว่าไงนะ หก portion น่ะ ก็ประมาณหกถุงใช่ป่ะ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเหรียญเท่านั้นเอง เออ ถูกโคตรอะ ที่นี่ถือ ถือว่าถูกโคตรนะ แต่ว่าที่ไทยก็คงถูกกว่าแหละ มาม่าถูกไหม เออ แล้วที่นี่นะ มาม่า ไม่มีทุกยี่ห้อของไทยนะ เออ แล้วแบบเป็นอะไรที่แบบเซ็งว่ะ บางทีก็อยากกินมาม่ารสนั่นรสนี่ใช่ปะ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ มีแค่รสต้มยำ <laughs> คุณกินแค่นั้นแหละนะ คุณมีแค่นั้น เออ โอเคค่ะ คราวนี้มีข้าวด้วย ที่นี่ขายข้าวถูกด้วยนะคะ ก็เป็นไม่ใช่เฉพาะข้าวไทยนะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวสีเหลือง ข้าวสีน้ำตาล ข้าวคนเม็กซิโกกิน เขาก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ราคาค่อนข้างจะโอเคอะ ก็ตีเป็นราคาไทยก็แบบถ้าแบบกี่กี่กิโลวะ ไม่รู้ เยอะเหมือนกันแหละ ก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะ เออ นั่นแหละ ก็เยอะพอสมควร คราวนี้นะคะ อาหารไทยเนี่ย บางอย่างมันหาไม่ได้ใช่ปะ มันต้องใส่กลิ่น เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะแบบมาซื้อพวกกลิ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยมาเนาะ แล้วก็ เออบางคนก็แบบเอาแบบสำสำเร็จสำเร็จรูปไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเทอริยากิ มีผัดไทยด้วยนะ ตรงนี้ไม่มีผัดไทยใช่ปะ มันก็จะเป็นแบบเขียนว่าผัดไทยตรงนี้นะ แล้วก็แบบไปเวฟอ่ะนี่มีของไทยด้วยเป็น roast garlic ไม่เคยไม่เคยกินว่ะ มีด้วยเหรอวะ ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอาหารไทยอะแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นของไทยนะ Thai Kitchen นะคะ rice noodle soup bowl เป็นอย่างเงี้ย อืมก็แปลกว่ะ ไม่เคยรู้ อ่า นี่ค่ะ นี่คือผัดไทยนะคะ ผัดไทย <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ประเทศไทยจงภูมิใจเอาไว้นะ เพราะไม่อยู่เมืองนอกนะคะ คุณจะคิดถึงอาหารไทยมาก ถ้าคุณทำอาหารกินไม่เป็น <laughs> อย่างปักกี้นะ เออ แล้วก็พวกบรรดา อ่าซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย หาที่นี่ไม่ได้นะคะ ต้องไปตามร้านพวกเกาหลีหรือร้านอาหารจีน แต่ถ้าจะมาหาพวกซอสสำหรับกินพวกซูชิอะไรเงี้ย คิโกมันอะไรเงี้ย มีหมดนะคะ ก็ เป็นอะไรที่สะดวกมากสำหรับคนญี่ปุ่นนะ คราวนี้มาดูของกินเล่นที่พวกฝรั่งชอบกินนะ ก็คืออีนี่เลยนะ Goldfish คือแบบเวลาไปเดินไทยไปไปเดินป่ากับเพื่อนอะไรเงี้ย มันชอบเอาอีนี่ไปอ่ะ ซึ่งแบบรสชาติห่วยแตกมากเลยจะบอกให้ แต่ว่ามันก็กินกันมันก็บอกว่า good good เออ so good มันมันพูดอย่างนี้เลยอ่ะ คือแบบ so good ตรงไหนวะ <laughs> มันจืดมากๆนะ คือแบบถ้าใครลองกินข้าวอ่ะ จะรู้สึกว่ากินข้าวเล่นอ่ะ อร่อยกว่ากินไอ้นี่อ่ะ เออ นั่นนะ <laughs> แต่เขาก็กินกันนะ แล้วเดี๋ยวนี้ปักกี้ก็เริ่มปรับ เขาเรียกว่าไงนะ ปรับรสชาติตัวเองให้กินมันได้ด้วย <laughs> กินอียี่ห้อนี้ได้แล้วนะ <laughs> ไม่รู้ควรจะภูมิใจดีไหม เออ เพราะว่าช่วงแรกๆนะ กินกินพวกของขนมขบเคี้ยวอะไรนะ ของขบเคี้ยวของที่อเมริกาเนี่ยไม่ได้เลยนะ เพราะรสรสชาติไม่อร่อย แต่นั่นแหละไปนานๆก็กินได้นะคะ อีกอย่างที่แบบพวกฝรั่งชอบกินก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ เออ อันนี้ค่อย make sense นะคะ อันนี้คือกินได้อร่อย ก็จะเป็นพวกซินวา มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เอ่อ เป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตที่ว่าใส่พวกอัลมอนด์อะไรอย่างนี้ลงไปนะ เหมือนที่บ้านเรา บ้านเรารสชาติจะหวานกว่าหน่อยนึง แต่ที่นี่ก็อร่อยพอๆกันแหละนะ อืม แต่ที่เห็นพวกมันกินบ่อยก็จะเป็นอียี่ห้อ Goldfish นี่แหละที่แบบโคตรจืดเลย แต่มันก็ชอบกันมากนะ เออ แต่ราคาก็ถูกมากๆด้วยนะ อาจจะเป็นเพราะราคาด้วยส่วนหนึ่งที่พวกมันชอบกินก็ได้ เรามาดูในส่วนของ snack กันหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน snack ที่เพื่อนๆคงรู้จักกันดี ก็จะมีพวกโดริโทส มีพวกเลด้วย เลซองไม่มีเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้ก็นิดเดียวอะนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ซองเท่านี้นะคะ ก็ปกติก็จะขายอยู่ที่ สองซองเจ็ดเหรียญหรือประมาณ สามจุดห้า ก็คือประมาณซองละหนึ่งร้อยกว่าบาทนั่นเองนะ ก็จะมีลดราคาบ่อยๆ แล้วก็มี buy one get one free บ่อยมาก เพราะฉะนั้นต้องมาเช็คให้ดีว่า เฮ้ย ช่วงนี้นะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าซองหนึ่งมันร้อยยี่สิบบาทอะ แล้วแบบ ซองใหญ่มาก อันนี้เป็นรสคลาสสิกที่ในประเทศไทยกับที่นี่รสชาติเหมือนกันนะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะคะ ได้ <laughs> คือหารสชาติเหมือนกันยากมากอะนะ เออ แล้วก็ที่นี่จะมีรสที่แบบอร่อยนะ อร่อยกว่ากว่าบ้านเราก็มีนะ แล้วก็มีเลไม่เฉพาะเลแบบ original นะคะที่ อ่าไม่ใช่เฉพาะเลแบบ original นะคะที่ขายที่นี่ แต่จะเป็น เหมือนกับเป็นเครือข่ายของเลยี่ห้ออื่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็น เป็นยี่ห้ออื่นอย่างเช่น Kettle Cooked อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อที่นิยมอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ อร่อยมากบอกเลยว่าชอบชอบยี่ห้อนี้มากกว่าเลปกติที่เรากินนะคะ ก็ นั่นแหละ มันจะมีอะไรบ้าง จะมี original ก็จะส่วนใหญ่ที่นี่รสชาติอ่า พวก snack อ่ะ มันจะเค็มกว่าบ้านเราเยอะ คือแบบกินแล้วอืมเค็ม คือบอกได้เลยว่าเค็มอ่ะนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี original เค็มแน่นอนนะคะ แล้วถ้าแบบไม่ใช่ original บาร์บีคิวอย่างเงี้ยก็จะเค็มน้อยกว่านิดนึง แต่ก็จะมีรสชาติเค็มนิดหน่อยนะคะ ถ้า sea salt นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ sea salt เค็ม เค็มมาก <laughs> แล้วก็มีนี่ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ฝรั่งชอบกินเลย เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในหนังนะ คือ Toast อะไรวะ ไม่รู้อะ Toast Toast อืมไม่รู้อย่าไปอ่านชื่อมันไม่เคยอ่านชื่อมันเลย แต่รู้จักมันดีนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนซื้อมาให้กินบ่อย ยี่ห้อนี้จะจืดนะ มันจะมีกลิ่นหอมนิดเดียว แต่ว่ามันจืดมาก มันต้องกินกับพวกอย่างนี้นะคะ ต้องกินกับพวก dip อ่ะ กินกับพวกซอสอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้อ้วนง่ายไง เออ เพราะซอสพวกนี้ก็แบบเนยทั้งนั้นอะไรอย่างนี้นะ เออ นั่นแหละ สาเหตุที่ทำให้อ้วนนะ เพราะมันมี dip นะคะ เป็นเนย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 ทั้งนั้นเลย ต้องกิน ไอเนี้ย กิน snack ตัวเนี้ยกับ พวกซอสนะคะ แล้วก็อาหาร snack ที่ฝรั่งชอบกินมากๆเลยนะ ก็คือถั่วนะคะ มันชอบแบบพกพาไปไหนต่อไหนเลยนะ กินเล่นนะคะ พวกถั่ว ก็เลยจะเห็นว่าถั่วเนี่ยเรียงเป็นแผงเลยนะ มันจะกินเล่นกันแบบเหมือนบ้านเราก็แบบไปซื้อชาไข่มุกอะไรเงี้ย ที่นี่ก็มีชาไข่มุกนะ แต่ถั่วมันเป็นที่นิยมกว่า <laughs> ไม่รู้นะว่ารัฐอื่นเป็นไหม แต่ที่ฟลอริดาเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็แบบเออหยิบถั่วมากินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นถั่ว peanut อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เต็มไปหมดเลย ทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยชอบกินถั่วมากนะคะ ก็ บ้านเราก็มีถั่วโก๋แก่ใช่ไหมเออบอกเลยว่าโกแก่โกแก่อร่อยกว่า <laughs> ตัวอร่อยกว่าไอ้นี่อ่ะเอออันนี้ก็รสชาติธรรมดาบางอันก็ไม่มีไม่มีเกลือเลยอ่ะกินแบบสดๆก็แบบ กินแป๊บเดียวก็แบบเอือนนะแต่ว่าบ้านเรารสชาติดีกว่านะคะอ๋อแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องไข่นะคะเพื่อนๆอาจจะเห็นไข่ที่วางเรียงอยู่ในนี้หมดเลยเนาะราคาก็จะแตกต่างกันตามจำนวนลูกเหมือนที่ปักกี้ซื้อบ่อยๆก็จะเป็นสิบแปดฟองนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสิบแปดฟองนะ แล้วก็เกรด A เกรด B อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> เลือกซื้อๆไปเถอะนะได้กินเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจก็คือมันจะมีแบบแยกนะคะว่าเป็นไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ อย่างเช่นกรณีนี้ อย่างนี้นะคะเป็นไข่ขาวอย่างเดียวนะ เป็น white egg นะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะ เออ ก็ เป็นไข่ขาวอย่างเดียวอ่ะ มันก็เลยแพงนะ เพราะว่าเหมือนเขาต้องแยกระหว่างไข่ขาวไข่แดงมั้ง แต่ว่าปกติสมสมมติว่า คนที่แบบลดคอเลสเตอรอลเหมือนมีก็ช่วงนี้แหละ คือแบ็กกี้อ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คอเลสเตอรอลเนี่ยมันค่อนข้างจะเกิน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแบบหยุดกินพวกไข่ไข่แดงไป เพราะไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูงก็นั่นแหละ กินกินเฉพาะไข่ขาวได้นะคะ เลือกเฉพาะไข่ขาวได้ หรือว่า จะเป็น เอ่อไข่แดงอย่างเดียว ไข่แดงอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นไข่แดงอย่างเดียวนะคะ ราคาเท่ากันกับไข่ขาวเลย ก็แพงแพงกว่าแบบลูกฟองธรรมดาโดยปกตินะคะ ก็นั่นแหละดี ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยมีไหมอะนะ ลองไปเช็คดูจริงๆ คิดว่ามันน่าจะมีบ้างเลยนะ ไอ้พวกที่แบบแยกไข่ขาวไข่แดงออกเป็นกล่องๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ปักกี้ไม่ค่อยได้ไปสังเกตตรงนั้นเท่าไหร่เนาะ เพราะปกติพวกเราซื้อก็ซื้อเป็นฟองใช่ป่ะ แต่พอมันมีอย่างเงี้ยสะดวกกว่านะ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของนมนะคะ ก็มาซื้อบ่อยๆเลย ซึ่ง ราคามันก็ make sense ดีนะคะ ก็คือกระป๋องแบบเนี้ย เป็น fat free ด้วย ที่นี่ก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วมี fat free ด้วยนะคะ คือแบบ reduce fat อะไรอย่างเงี้ย พวกแบบคนที่อยากลดความอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถซื้อแบบนี้ไปได้ ที่นี่จะค่อนข้างคำนึงเรื่องโภชนาการมาก เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบ่งแบบ เอ่อสำหรับคนที่แพ้โปรตีนก็กินอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่อยาก diet ก็มีตัวเลือกให้สำหรับคนที่อยากกินแบบหวานๆก็มีตัวเลือกให้นะคะ มีรสชาติเยอะ แต่อาจจะไม่มีรสชาติแปลกๆเหมือนบ้านเราอย่างเช่นรสส้ม รสมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยไม่มี ส่วนใหญ่แล้วมาตรฐานก็จะเป็นแค่รสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าเป็นพวกนมนะ อ่า ก็จะเจอแต่พวกสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็รสจืดนะคะ นี้ก็จะเป็น reduce fat reduce fat หรือว่าจะเป็น fat free เนี่ยก็จะเป็น รสจืดไปเลย ซึ่งไม่มีไขมันนั่นเองนะ ก็ใครที่อยากลดความอ้วนก็มาซื้อกันได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของชีสนะคะ คนที่แบบชอบกินชีสหรือเอาชีสมาทำอะไรเงี้ย จะเป็นโซนเนยชีสก็แบบแยกเป็นชีสมาให้แบบทั้งแผงอะเพราะฉะนั้นก็แบบ ใครที่แบบชอบกินชีสอะไรเงี้ยมาซื้อได้เลย คนสุดท้ายที่จะพูดถึงก็จะเป็นโซนของขนมปังนะคะ ด้านนี้เอง อ่า ก็จะเป็นขนมปังวางเรียงไว้เลยเหมือนใน Supermarket แบบบ้านเรานั่นเองไม่มีอะไรเนาะก็ถ้าใครอยากได้อะไรก็มาหยิบที่ Supermarket เออมาหยิบที่ โซนขนมปังตรงนี้ได้นะคะ ก็เขาก็จะจัดพวกขนมปังให้หรือว่า อ่า มีอยู่เป็นแพ็คๆอย่างนี้อยู่แล้วหยิบได้นะคะ แล้วก็ มีแบบอ่าอะไรนะ เป็นไก่คล้ายๆไก่ เค เอฟ ซี อย่างเงี้ย สั่งเขาเขาก็จะทำมาให้เลยนะคะ ก็ จะเป็นอย่างนั้นไปเนาะ ซึ่งก็สะดวกดีนะ ลองไปเทียบดูว่าระหว่าง Supermarket ที่ไทยกับ Supermarket ที่นี่เป็นยังไง เพราะแน่นอนว่ามีหลายอย่างที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่เนาะ ก็แน่นอนว่าอย่างหนึ่งก็คือราคานะคะ ก็โอเค ลองไปคิดกันดูสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย